พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือวินิจฉัยบทที่ 4 อาราบิก 6 วัฏจักรที่ 3 โดยดาโบรา บทที่ 4 ข้อ 1 ถึงบทที่ 5 ข้อ 31 หลังจากเอฮูดสิ้นชีวิตแล้ว ชนชาติอิสราเอลก็กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยะโฮวาอีก พระยะโฮวาจึงทรงขายพวกเขาไว้ในมือของยาบิน กษัตริย์แห่งคานาอัน ผู้ทรงครอบครองอยู่ในเมืองฮาโซ แม่ทัพของเขาคือซีซารา อาศัยอยู่ในเมืองฮาโรเซตฮาโคยิม แล้วชนชาติอิสราเอลก็ร้องทูลต่อพระยะโฮวา เพราะว่ากษัตริย์ยาบินมีรถรบเหล็ก 900 คัน และได้ข่มเหงชนชาติอิสราเอลอย่างหนักถึง 20 ปี ยังมีผู้เผยพระวจนะหญิงคนหนึ่งคือดาโบรา ภรรยาของลาฟีโดต นางเป็นผู้วินิจฉัยชนชาติอิสราเอลในเวลานั้น นางมักจะนั่งอยู่ใต้ต้นอินทผลัมแห่งดาโบราที่อยู่ระหว่างรามาและเบธเอล ในเขตเทือกเขาเอฟรายิม และชนชาติอิสราเอลก็ขึ้นมาหานางที่นั่น เพื่อให้ตัดสินคดี นางใช้คนไปเรียกบารักบุตรอบีโนอัมให้มาจากเคเดชแห่งนัฟทาลี และกล่าวแก่เขาว่า พระยะโฮวาพระเจ้าของอิสราเอลทรงบัญชาท่านอย่างแน่แท้ว่า จงไปรวบรวมพล 10,000 คนจากเผ่านัฟทาลี และเผ่าซาบูโลนไว้บนภูเขาทาโบ และเราจะชักนำซีซาราแม่ทัพของยาบินให้มาพบกับเจ้าที่แม่น้ำคีโซน พร้อมกับรถรบและกองทหารของเขา และเราจะมอบเขาไว้ในมือของเจ้า บารักจึงกล่าวแก่นางว่า ถ้าท่านไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะไป ถ้าท่านไม่ไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ไม่ไป นางจึงตอบว่า ฉันจะไปกับท่านแน่ แต่ว่าทางที่ท่านจะไปจะทำให้ท่านไม่ได้รับเกียรติ เพราะว่าพระยะโฮวาจะขายซีซาราไว้ในมือของหญิงคนหนึ่ง แล้วนางดาโบราก็ลุกขึ้นไปกับบารักถึงเมืองเคเดช บารักจึงเรียกซาบูโลนกับนัฟทาลีให้ไปที่เคเดช และมีคน 10,000 คนเดินตามหลังเขาขึ้นไป และดาโบราก็ไปกับเขาด้วย เฮเบอร์ชนชาติเคนีได้แยกตัวออกจากชนชาติเคนีทั้งหลาย คือจากลูกหลานของโฮบาบพ่อตาของโมเส เขามาตั้งกระโจมอยู่ที่ต้นโอ๊กในซานานีมซึ่งอยู่ใกล้เมืองเคเดช เมื่อมีคนไปแจ้งแก่ซีซาราว่าบารักบุตรอบิโนอัมขึ้นไปที่ภูเขาทาโบแล้ว ซีซาราก็เรียกรถรบทั้งหมดของเขาออกมาเป็นรถรบเหล็ก 900 คัน รวมกับกองทหารทั้งหมดที่ติดตามเขาจากเมืองฮาโรเซตฮาโคยิม ยกไปถึงแม่น้ำคีโซน ดาโบราจึงกล่าวแก่บารักว่า ลุกขึ้นเถิด เพราะว่านี่เป็นวันที่พระยะโฮวาทรงมอบซีซาราไว้ในมือของท่าน พระยะโฮวาเสด็จนำหน้าท่านไปเป็นแน่ บารักจึงลงไปจากภูเขาทาโบพร้อมกับคน 10,000 คนที่ติดตามท่านไป พระยะโฮวาทรงทำให้ซีสราและรถรบทั้งสิ้น อีกทั้งกองทัพทั้งหมดของเขาแตกพ่ายไปด้วยคมดาบต่อหน้าบารัก แล้วซีสราก็ลงจากรถรบวิ่งหนีไป และบารักได้ไล่ติดตามรถรบทั้งหลายและกองทัพไปจนถึงฮาโรเซตฮะโคยิม และกองทัพทั้งสิ้นของซีสราก็ล้มตายด้วยคมดาบ ไม่มีเหลือสักคนเดียว คราวนั้นซีสราวิ่งหนีไปถึงกระโจมของยาเอลภรรยาของเฮเบอร์ชนชาติเคนี เพราะว่ายาบินกษัตริย์เมืองฮาโซ เป็นไมตรีกับวงศ์วานของเฮเบอร์ชนชาติเคนี ยาเอลจึงออกไปต้อนรับซีสรา เรียนว่าเจ้านายของดิฉัน เชิญเลี้ยวเข้ามา เชิญเลี้ยวเข้ามาหาดิฉัน อย่ากลัวเลย ซีสราจึงเลี้ยวเข้าไปหานางในกระโจมของนาง และนางก็คลุมตัวเขาไว้ด้วยผ้าห่ม เขาจึงกล่าวแก่นางว่าขอน้ำให้เราดื่มสักหน่อย เพราะเรากระหาย นางก็เปิดถุงหนังเอานมให้เขาดื่ม และเอาผ้าคลุมเขาไว้ ซีสรากล่าวแก่นางว่าขอให้เจ้ายืนเฝ้าที่ประตูกระโจม ถ้ามีใครมาถามว่ามีคนอยู่ที่นี่หรือไม่ จงบอกว่าไม่มี ขณะเมื่อซีสรากำลังหลับสนิทอยู่ เพราะความเหน็ดเหนื่อย ยาเอลภรรยาของเฮเบอร์ ก็หยิบหลักขึงกระโจม ถือค้อนเดินย่องเข้ามาหาเขา แล้วตอกหลักเข้าที่ขมับของซีสราทะลุติดดิน แล้วซีสราก็สิ้นชีวิต ขณะที่บารักไล่ติดตามซีสรา ยาเอลก็ออกไปต้อนรับ และเรียนเขาว่า เชิญเข้ามาเถิด ดิฉันจะชี้ให้ท่านเห็นคนที่ท่านกำลังค้นหาอยู่นั้น บารักก็เข้าไป เห็นซีสรานอนสิ้นชีวิตอยู่ มีหลักกระโจมในขมับ ในวันนั้นพระเจ้าทรงทำให้ยาบินกษัตริย์คานาอัน สยบอยู่ใต้ชนชาติอิสราเอล และมือของชนชาติอิสราเอลก็กระทำต่อยาบินกษัตริย์แห่งคานาอัน หนักหน่วงขึ้นทุกที จนเขาทั้งหลายได้ทำลายยาบินกษัตริย์แห่งคานาอันเสีย